ชื่ออะไรนะ
เปย์เหมือนกันเหรอ
มินอะไรแบตอะไร
แบดมินตัน
มินตันมินตัน
อ๋อ
น้องมินตันใกล้จะคลอดละอยู่ในท้อง
ตายแล้วเป็น
น้อง
กีฬาชมรมกีฬา
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ชมรมกีฬา
น้องมินตันรู้สึกจะผู้หญิงนะ
อ๋อนี่ผู้ชายนี่เด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงไม่แน่ใจ
ถอดหมวกไหม
น่ารักมากเลย
ไม่ต้องถอดนะ
ต้องมันถึงจะเข้า
ชื่อแบดมินตันนี่ยาว
เก๊กมา จับมา
มีแฟนคลับ
ไม่เคยเห็นหมวกใบนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลยจากในเก๊ะสงสัยได้มาใหม่แน่เลย
มีหลายใบนะเนทอะหมวก <laughs> วันหลังว่างๆก็ลองว่างๆก็หาดูเอ๊ะอันนี้อะไรมาเข้ากับชุดนี้ชุดนี้ก็ลองดูก็ได้
ได้ชุดนี้เข้า
เออน่ารักดี
ติดฟันไหม
ถ้าถ้าช้างอยู่ไหนอะ เจ้าดื้อ
มีใครมายังคะ
พี่แนน
ไม่ได้บอกให้พี่แนนกระโปรงมาตายแล้วหนูก็เลยกระโปรงนักศึกษามาเลยเนี่ยเนี่ยหนักมากทุกสิ่ง
วางก่อนไหม
อยู่ในความทรงจำ
นี่ไงอาศัยตะกร้ารถป้าต้อยไว้
ก็ฝากหน่อยนะคะ
เดี๋ยวป้าต้อยเอากลับบ้านเลย
ตอนอยากได้นะสวยไปรุ่น
เดี๋ยวเออลุงมิ้นฝากความคิดถึงมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้จะไปอ่า
ไปเทอร์มินอล
แม่
อยากไปอยากไป แต่เผอิญพี่สองนัด
อ๋อ
ที่ Band of Brothers ของพี่สองที่บ้าน
ค่ะ
ก็เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าต้อยฝากไปทำบุญ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตัวเนี้ย
ไม่เอาแบบเฉียง
เอานี่ก่อนไป
เนี่ยเมื่อวานถ่ายละครเรียบร้อยแล้วเหรอวันเดียว
ไม่ค่ะ
น้องเล่นสิบสอง
สิบสองตอน
อ๋อต้องไปถ่ายเรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะ
เป็นนางเอกช่องเจ็ดแล้ว
ยา
เอาเดี๋ยวต่อไปก็ได้เล่นหลายๆเรื่องเนาะ
ใช่ เดี๋ยวก็เลื่อนไปเป็นละครเย็น เสร็จแล้วก็ละครหลังข่าวก็ว่ากันไป
วันนี้ยังไม่รู้จักยอก็กิน
อะไรนะ
ยอก็กิน
กลิ่น
ละคร
ละครจากจากวงวงไงลูก
ไม่เคยดูอ่ะเสาร์อาทิตย์น่ะ ตอนนี้เล่นอยู่
แต่ข่าว
เอาระวังรถระวังรถ
พี่เกแล้วอ่ะไม่กลัว ไม่กล้าชน
เดี๋ยวเท้าอีกข้างหนึ่งก็จะเจ็บ
ไม่หนูจะถามว่าหนูใส่แล้วพี่อ่านออกไหมคะ
ผิดหนูว่าใส่ผิด
ด้าน
L L มา
เพราะวันนั้นยังเป็น love อยู่วันนี้ไม่ใช่ love แล้ว
วันนี้เป็น
เนต้องถอดแล้วก็ใส่ใหม่
ใส่กลับไปนะ
ใช่
เออ
เออเออถ้าเนไม่บอกก็ไม่ได้สังเกตนะเนี่ย
เออ นั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละดีแล้วดีแล้วเอาแบบ
ไม่นึกว่าจะแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแนวอะไรอย่าง
อ่าโอเคอย่างนั้นแหละ love แล้ว
โอเค
แล้วก็คล้องแล้วเอาโซ่ไว้ด้านหน้าแล้วก็เอา love ไว้ข้างหลัง
ไม่เห็นนะ
อ่าโอเค
เฮ้
ถ่ายมาหมด
เออเอาใหม่หมดใช่ไหม
เอาแล้วไอ้ที่เมื่อกี้ทวิตไปนี่ต้องไปลบไหม
ทวิตไปแล้วด้วยต้องลบใหม่แล้ว
อะไรไม่เห็นหรอก
ความแตกต่าง
นี่เสื้อพ่อเนี่ยขโมยมาใส่
โห
เชื่อไหม
เจ๋ง
เชื่อเชื่อ
สวัสดีค่ะ
เจ๋งอ่ะเสื้อพ่อสวยอ่ะ
เชื่อ
เล่นโอ้ยพี่คอเชื่อเฉยเลยอ่ะ
เอาก็เชื่อคนก็เชื่อเน้นไงก็เน้นพูดอะไรก็เชื่อไปหมดเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่ออีกโอ้โห
ระบบซูมระบบซูม
เสื้อพี่ตูนอ่ะใหญ่อะเนจะเอาแล้วที่ไบใส่มาวันนั้น
โอ้ยได้ค่ะนี่ชอบใส่ตัวใหญ่ๆเอามาเลยค่ะ
แล้วพี่จอยบอกเนทไม่เอาหรอกตายเราซื้อมาแล้ว
โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวพี่เอามาให้
เบลผอมไม่เป็นไรหรอก
เนแล้วพรุ่งนี้
เบลลงได้ไหมเนี่ย
ขาติดขาติด
สงสารประตูรถ
ก็ผอม
พี่เบลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนนได้กระโปรงมาไหมนี่พี่เบลมาพี่เบลมีกระโปรงเยอะไหมคะ
เอามา มันหมดแล้ว
ตายละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องใช้กระโปรงดึงพิ้วๆใช่ไหม
โอเค
เออเบลก็ถอดกระโปรงออก
ไม่มีเลย
เนพรุ่งนี้เริ่มต้นที่ไหนอ่ะสีลมหรือสยาม
อ่าเดี๋ยวจะบอกให้ฟังค่ะ
อ่ะบอกมา
หนึ่ง
บอกมาเลย
พรุ่งนี้นะคะเนทเนี่ยไปจอดรถที่พารากอนนะคะ แล้วก็ไปรอรถตู้มารับที่ Krispy Kreme นะคะ แล้วก็จาก Krispy Kreme เนี่ยรถตู้จะมารับไปสีลมก่อนค่ะ ไปสีลมแล้วก็
ตรงไหนอะของสีลม
ไม่รู้
เอา
กี่โมง
ยังไม่รู้เขาบอกแต่ว่าสีลมอะค่ะ
ตึกซีพีไหมอ่ะนัดกี่โมง
เที่ยง
ตึกซีพี
เที่ยงหรือสิบโมงอ่ะไม่รู้อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวรอก็ได้แล้วก็ทวิตบอก
แต่ว่าวันเสาร์นะคะ นั่งมานั่งรถตู้ที่บริษัทสิบโมงค่ะ
อ๋อ
อ๋อก่อนไป
ค่อยชั่ว
ไป
ก่อนไป
อยุธยา
อยุธยาซิตี้พาร์ค
ไปถึงอยุธยากี่โมง
ก็งานสิบโมง
ไอ้ยเขาเขาส่วนงานอ่ะ
เฮ้ยงานเที่ยงป่ะบ่ายยังเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
น่าจะไปกินข้าวที่โน่น
เออก็ดีเหมือนกันนะว่าตอนเช้าเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะตามไป เพราะว่าไม่งั้นน้องเรียนเก้าโมงอะพี่ก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วแยกตัวไม่ถูก
เพราะถ้าเกิดที่นู่นสิบโมงแล้วที่นี่แปดโมงเดี๋ยวรถติดไง
ใช่ พี่ก็คงจะไม่ทัน
แล้วขับตาม
เฮ้ยวันเสาร์ลืมไปรถมันติดอยู่เลย
ใช่
ติด
ติดมาก
เดี๋ยวนี้
น่าจะไปอยู่ซีพีอาจจะขึ้นรถตู้น่าจะขึ้นทางด่วนเหมือนเดิมเหมือนเดิมลงมาบางอิน
เออ
มีมีเข็มกลัดอะ
มันหลุด
ไหลลง
ไม่เป็นไรล็อกโชว์นิดหน่อย
แต่ถ้าดึงขึ้นก็ตูดออก
ใช่ถูกดีแล้วเอาลง
ดึงขึ้น
เอาลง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 
เห็นข้างๆแล้ว
มัน
ขาเขียวอีกแล้วอ่ะเนท
อ้าวมาตอนไหนอ่ะลูกพี่เฮ้ยมายังไงอ่ะเอามายังไงมาให้มาตอนตอนตอนไหนไม่มีใครสนใจเลย
แอบมาเหรอ จอดรถที่ไหน
เออเออไม่เห็นจริง
ไปเป็นเรียกมาบนรถ
อ้าวเมื่อกี้ได้พูดถึงไหนนะอ๋อขาเขียว
ขาเขียว
เมื่อวานยกจักรยานไง
อ๋อ
เออว่าแล้วกำลังจะถาม
เป็นมนุษย์แบบมีพลัง ยกข้าว
วันไหน
วันนี้ไปด้วยกันปะ
พบกันแน่
ได้ไหม
ไป ชุดเหรอ ก็พอได้ข้างใน
ก็ได้แล้วไม่ได้ก็ต้องได้แหละ
นี่ไงมีฝั่งนี้
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าได้ก็คือได้จากเสื้อกางเกงกับตัวในมันไม่ค่อยเข้าอะ
มีหมวกกันแล้ว
โอ้แล้วทำไมเหม่งเอาเสื้อในตรงเนี้ย
เสื้อตัวในมัน
นั่นแหละเราเข้าละ
เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรกันอยู่นะ
ขาเขียวไปแล้ว
จักรยาน
แล้วก่อนในขาเขียวคืออะไรนะ
รถตู้
รถตู้ <laughs> ที่ดูทำเก้า
รถตู้วันเสาร์ขึ้นสิบโมง
เออเออเออ
พี่ก้องนัดสิบโมงหรือเที่ยงนะที่พารากอนอ่ะ
พี่แต่งดำเลยแต่งขาวตลอด
สิบโมง
พรุ่งนี้สิบโมงที่พารากอน
ใช่ค่ะใช่
นั่งรถไฟฟ้าไปน่าจะทันจะไปลงไหนเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวค่อยถามเด็กกลับไปเปลี่ยน
ก็น้องถึงแล้วน้องก็ทวิตอีกตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่
ไม่ทันอ่ะ
เออ ไม่มีเวลามาจับทวิต
โอ้ไม่มีเวลาทวิตหรอก
เดี๋ยวเราขึ้นตัวล่าง ใครขาเบล
อะไร คือหยัง
ใครขาเบลนี่แหละ
มองหาหยังข้างใน
หิวน้ำ
เอ้ย
ไว้อะผมไม่เซ็ตมา
หิวน้ำ หิวข้าว
น้ำไหมลูกเอาน้ำไหม
อ๋อ ยังไม่ทำใช่ไหมเดี๋ยวกลัวเต้นก่อนใช่ไหม
เอออย่าเพิ่งทำเลย
ผมเน็ต
ก็ใส่แค่ขาได้
แต่มันทำไม่ต้องทำหรอกมันเข้ากับหมวก ถ้าต้องใส่หมวกนะ
ถ้าอยากใส่หมวก
แล้วเสื้อเขาก็เสื้อวัยรุ่นอยู่ที่ขายอะแต่
อะไร
น้องใบไม่ทัน
นี่นะพื้นที่ก็กว้างว่ากันไม่เบียดกันที่หมายรักกันนะดูอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ตอนแรกไปยืนตรงไหน
เออ
แล้วมันเริ่มเข้าเริ่มเข้าเดี๋ยวดำเดี๋ยวเป็นดำเดี๋ยวเป็นดำ
เอง
ไม่รู้ป้าบอกว่า
เออเข้าเข้าเออ
เราเสร็จงานนี้
หมวกกับเข้ากับชุดไบร์ทด้วย
เออ
น้องเน้นเนาะเน้นอุตส่าห์มีหมวกให้เข้ากับชุดไบร์ทแล้วเนาะ
เข้า ข้างในก็สีดำว่าไงลูก ข้างในก็ดำ
เลยนะ glitter เยอะขนาด
ใส่ใส่แล้วเป็นตุ๊ด อย่าใส่เลยงั้นอ่ะ โอเค อย่าใส่เลย
ไม่เป็นไรไม่เกรงใจพี่เตย
ให้มันใกล้หน่อย
เอออยากให้มองกล้องเดียวกัน
แว่นไม่นานใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ลืมมาดีก็ลืมมาดี
ใช่เห็นถ่ายรูปไม่นาน
อ่ะเดี๋ยวเขาฝากไว้ที่พี่ก็ได้เดี๋ยวตอนเย็นพี่เอากลับบ้าน
ไปเลย
เออใบใบได้จอดรถตรงไหนเหรอ
โอเคไป คืนได้ไหม
ได้ ได้
ใบไม่ได้เอารถมาเหรอ
เออ
ดูเห็นไหมสปอยเลอร์โผล่อยู่
ไหนอะ
เอาแล้วทำไมไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครเห็น
มัวแต่ถ่าย
คือไม่ใช่ไม่มีคนสนใจคือไม่มีใครเห็นเลย
มีมีเห็นที่เดินออกไป
อ่ะเหรอ
เห็นคนเดียว
แล้วเนทเห็นไหมเนทหันหน้าไปทางนู้นนั่นไงเนทหันหน้าทางนู้นเนทยังไม่เห็นเลย
กากว่ะ
เมย์เขาเชื่อว่าถ้าเขามาเมย์ก็ไม่เห็นเขา
เออ เห็น
ทาง
เฮ้ยเห็นจ้ะ
เมื่อก่อนเขาเท่าพี่เต๋า
อ๋อไม่รู้แล้วรถไฟอาจจะแบบมาตามหลังรถสีขาวคันนี้ก็เลยกลมกลืน
ไม่นะไม่นะนานแล้วนะพี่ว่าคันนี้เขาจอดนานแล้วนะ
มาคันเดียวสงสัยจอดโปรไปหน่อยหันปุ๊บปุ๊บเข้า
เฮ้ย
โอ้ย
ไบร์ทเห็นพวกพี่ไหม
นี่ขนาดแต่งนะเนี่ยยังมองไม่เห็นเลย
ตอนมา
เฮ้ยเขา
โอ้ถ้าไม่แต่งจะกลมกลืนขนาดไหน
เบาๆเว้ย
แทงเบา
เฮ้ย
เบามากนี่เหลือแค่อะไรข้างในอ่ะเหลือแค่ห่อใช่ไหมรถอ่ะไปต่ออีกสักสี่รูปปิดสวิตช์ห่อเหลือแค่นั้น
เอาเอาเอาติ๊กเป็นรถผู้ดีนะแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่
นี่กลับไม่พูดแล้วนะนี่จบประเด็นนี้ไปแล้วนะ
ใช่ไหม
ป่าก็รถสวยแกโอเคดูดีแบบ
เป็นรถวัยรุ่นไปแล้วไงจากรถไทย
ไอ้เพราะมันจะเป็นรถผู้ใหญ่ไง
อืมใช่เอาติ๊กเป็นรถผู้ใหญ่
เอาไปที่ยี่สิบเองอย่าขับรถอะไรครับ
ขอขอสองคนมองกล้องนี่หน่อยนะคะ
ๆเออ
กันจับสอง
เอาแบบเห็นลูกของคนใช่ไหม
ขอสามคนมองกล้องนี้หน่อย
ไม่เอาแบบ
สาม
ขอสามคนนะอ่ะ
เล่นมุกนิดนึงไง
พี่ไบร์ทมันไม่ใช่เหรอลูกเอาใหม่ดิ ยืนยืนเท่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 
ชุดดำชุดดำ
เออเออเออ
ไบร์ทไบร์ทยังไม่พร้อม
พี่บีมสวัสดีค่ะพี่บีมสวัสดีค่ะ
แม่ผม
ตัดผมเหรอ
พี่บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ชายเขาตัดได้ทรงเดียวกันทรงเดียวกันหมดเลย
เขาตัดแล้วหล่อนะ
เอาตกใจ
เดี๋ยวเก็บไปถ่ายตอนมีขนตาออกมาด้วยนะคะ
ได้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 
เมมเยอะเมมเยอะ
Before after
แล้ว
เมงมันต้องมีบ้าง
ใส
โอ้
ย ใสใส
อ่ะลบหน้าออกเดี๋ยวนี้อ่ะอ่ะใส่เขาจะใส่ด้วย
ใสใส
เพราะเขาไม่ได้ทารองพื้นมา
แม่สตาเข้าใส่บุก
อยากอยากได้ใสใส
แล้วถ้าติดขนตา
เมงเขาไม่ติดนะพี่ตุ๊กกี้เขาติดแบบบางๆเขาไม่เคยติดหนา รู้อยู่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วพี่ไอ้ายมาแล้ว
เนทใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อประตูน้ำ
โพลีคลินิกป่ะ
เหมยลินดา
เหมือนนะคือมันใช้ผสมผสมกันไปหมดอะค่ะ แล้วบางทีของช่างติดมาจากกองละครสวยดีแล้วก็เก็บไว้ ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรก็ใช้ประมาณสักสามสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ใช้ให้คุ้มไปเลย
ไม่อยู่นี่มัน
พี่ไอ้
เป็นไรอ่ะ
ปวดท้องกระเพาะ
เมื่อยท้องอ่ะ
กินข้าวมายัง
ออกกำลังกายเยอะ
ไม่ได้ออก
ไม่ร้องเพลงเก่งเปล่า เมื่อวานเนี่ยเก่งเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไปยืนดูเขา mix เสียงเหรอ
ใช่ เมื่อวานไบร์ทร้องเพลงไง
เออเกี่ยวแน่
จะ พี่ไบร์ทตื่นตื่น
ใช้เวลานานไงมันก็เก่งท้องอยู่แล้ว
พี่ไบร์ทตื่นตื่น